เฮ้โมซูใครแต่เกิดมาแล้วถึงไม่ฮ้อนป่วยไม่ฮ้อนเจ็บไข้ได้ป่วยมั่งนะ ไม่มีอะหลวงว่านะ ก็ถ้าเกิดว่าป่วยแล้วสิ่งเดียวต้องทำทำหรือซื้อยา ถ้าหากว่าซื้อยาแล้วไม่หายนะหรือว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรเราต้องไปหาหมอถึงเรื่องนี้แล้วเลยนะนี่ คลินิกหมอเนี่ยเห็นไหมแต่คนต่อคิวยาวๆอยู่นี่นั่นแหละ คลินิกหมอเปิดประมาณเวลาห้าโมงเย็นถึงที่นี่ ก็จะมีคนมารอคิวไปก่อนใช่ไหม ในวันนี้นะมีคนมารอคิวคลินิกหมอนี่ประมาณ เจ็ดแปด คนดู อ่า ก็มาต่อคิวยาวปะเนี่ยนะเพราะว่าคนว่างนี้มันยังลาวนะคนเดี๋ยวว่าแบบ มาแบบล้ำๆถึงกับพลุดคาบางผ่อนใช่ไหมถึงเหมือนกันคลินิกนี้มันต้องมีไม่รู้ใส่สังคมไทยคนเดี๋ยวว่าชอบแซงคิวคือเพื่อนก็ต่อคิวแบบขนาดต่อคิวอย่างดีปะนี่เลยนะมันต้องมีคนเดี๋ยวว่าโยโย่ถึงเดินพลุดมา มนุษย์ลุงมนุษย์ลุงคนหนึ่งไม่รู้มาจากไหนเดินจากถ่ายแถวดูถึงมาด้านหน้าทำถ่ายแซงคิว ไอ้คนที่ด้านหน้าแถวแถวด้านหน้านะก็สะกิดก่อน ลุง เฮ้ย ลุงนุเพื่อนก็ต่อแถวไปดูไปดูด้านหลังไป เงียบ ก็ทำถ่ายอีแซงด้านหน้าเลยเออลุง พอลุง ลุงนุไปต่อแถวไปเพื่อนก็ต่อแถวพี่ เงียบผลเล้งไม่รู้ฟังปุ๊บไอ้คนด้านหน้ามันมานานเลยนะคลินิกเปิดตีห้าก็จริงดูมันมาตีสามดูเพื่อที่จะบ่ายสามนะเพื่อที่จะมามาอยู่ด้าเพื่อนปะเนี่ยวิบเลยผลักลุงออกไปปุ๊บเซลุงเซ ก็ไม่ลาวเดินข้ามมาลาว โอ้ยรอย เหลือสวยมันปนีทะเลมนุษย์ลุงใช่ไหมพอเขาวิบความรักตัวนี้ผลักล้นดับบอกแง่ขี้นางแต่พื้น อาการแง่ขี้นางหรือว่าถอกขี้นางนะก็คือไอ้ขอบวงตูด จุ่มพิษกับพื้นด้านล่างใช่ไหม ถึงที่นี่ พอนั้นปุ๊บไอ้ไอ้ไอ้มนุษย์ลุงนี่ทำท่าหันแหล่นาถึงทำท่านาเสียเสียนะวะนะว่าเขาเขารู้เขาสำนึกผิดแหละนะวะ พยาบาล พยาบาลอ่าที่ที่อยู่ในในห้องคลินิกเนี่ยนะเดินมาพอดีโก้มาจากข้างหลังอย่าค่ะอย่าอย่าทำคุณหมอคุณหมอกำลังเปิดประตูโอ้หันเนาะหมออะไรก็เลวกันนึกว่ามนุษย์ลุงวะแค่แค่หยอกตัวนี้ช่วยกันหยอกเลยพอหยอกปุ๊บหมอก็หยอกขึ้นมาถึงปัดวาน ปัดวาน ถึงกับเปิดประตูพลึ่งเข้าไปที่นี่นะว่าเขาวิบนะว่าแต่ว่าหันเลยเดินยิกเยงยิกเยงเดินเก้งข้างไปนึงนะว่าแคทอะไรนะถึงกับทุกคน ช่วยเขาคอยเข้าไปในคลินิกใช่ไหมเจ็ดแปดคนนี้ก็ไปนั่งรอในคลินิกหมอหายไปข้างใน นะว่าเขาแคทวานแคทตูดไป เอ็กซเรย์วงตูดนะว่าเขายังเขายังเครื่องเอ็กซเรย์นะถึงเราจัดการซองไอ้ไอ้ตูดตัวเองนะพอหายปุ๊บเปิดออกมาเล้งเอาทุกคน วันนี้หมอรีบ มีอยู่แปดคนใช่ไหมแต่ละคนขึ้นไปรอบนเตียงเลยเดี๋ยวหมอตรวจรวดเดียวนะขึ้นไปรอบนเตียงแล้วก็ดึงม่านปิดเอาไว้มันจะเป็นห้องส่วนตัวแล้วก็ถอดเสื้อผ้าออกให้เรียบร้อยสำหรับคุณผู้หญิงถอดเฉพาะเสื้อนอกกางเกงนอกพอให้เหลือชุดชั้นในอย่างเดียวเดี๋ยวหมอตรวจทีเดียวเลยนะเอาเร็วๆวิบนะว่าวิบเลยวิบจริงๆคือก็เปิดคลินิกเลยก็ได้นะว่าวันนี้วิบ ด้วยอารมณ์เสียแต่ทุกพลักอย่างเดียวนะวะถึงเขาหมอก็ค่อยๆเดินยิกเงงแข้งข้างกันนะนะวะนะวะแค่อยู่เลยแต่ว่าทำแขกแขกว่าไม่พลือตรวจเตียงแรกเตียงที่สองไปเรื่อยๆใช่ไหมคือ นึกถึงโรงพยาบาลเนี่ยนะมีเตียงอ่ามีเตียง เตียงหนึ่งถึงมีผ้าม่านบัง เตียงสองมีผ้าม่านบังเตียงสามมีผ้าม่านบังไว้อ่านะถึงเตียงที่เจ็ดที่แปดนะวะก็ทูทีทูทีกันไม่รู้ใส่ไอ้เตียงที่เจ็ดแรง แอ มึงว่าหมอบ้าไหมมึงดูกูแล้วกัน กูปวดเป็นกรรมที่หัวแม่เท้าหัวแม่ตีนนี่แล้วหมอให้กูถอดเสื้อผ้ามันบ้าแล้วกูว่าฮะ คือคนเป็นกรรมหรือว่าแม่ตีนหรือว่าเล็บคอปอะไรนะหมอให้ถอดเสื้อผ้าเขาหรือไม่พอใจถึงสักพักไอ้เตียงที่แปดจักมานพลึด มึงยังดีนะเว้ยเฮ้ย มึงปวดเท้ามึงป่วยมาหาหมอกูนี่มาแจกซองผ้าป่ามันให้กูแก้ผ้าแล้วมานั่งรอบนเตียงมึงว่าหมอมันบ้าไหมโอ้โหเดี๋ยวมึงคอยดูนะถ้าเกิดมันเดินมาถึงกูกูจะบอกมันว่าให้มันไปเช็คสมองสงสัยตูดมันกระแทกพื้นแล้วสมองกระทบกระเทือนกูว่าบ้าควรไปพบจิตแพทย์
ไอ้หัวครก